เหมย แต่งงานกับพี่เถอะนะ
พี่คิดว่าฉันเป็นเด็ก3 ขวบเหรอ เอาแหวนไม่มีราคาแบบนี้มาขอฉันแต่งงาน
เหมยให้เวลาพี่อีกหน่อยนะ รอพี่มีเงินแล้ว พี่จะเปลี่ยนเป็นแหวนเพชรให้ แล้วจะจัดงานแต่งให้ใหญ่โตเลย
พี่จะให้ฉันรออีกกี่ปี ฉันมองไม่เห็นอนาคตในตัวพี่เลย เอาแหวนกระจอกกระจอกนี่คืนไป
เหมย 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 เขาเป็นใคร
ในเมื่อพี่ก็เห็นทุกอย่างแล้วฉันก็จะได้ไม่ต้องอธิบาย เราเลิกกันเถอะ
เหมย เหมยก็รู้ว่าพี่รักเหมยแค่ไหน พี่ยอมทำทุกอย่าง
พอได้แล้ว ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น ฉันไม่อยากฟัง ฉันไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตเดิมๆที่ไปไหนก็ต้องนั่งรถเมล์ พี่เห็นไหมเขาให้ฉันได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้านจะเป็นรถกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วพี่ดูสภาพพี่สิ ชาตินี้จะมีปัญญาไหม ถ้าพี่ให้ในสิ่งที่ฉันต้องการไม่ได้ เราสองคนก็ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตตัวเอง มู่ พี่กลับมาจากต่างประเทศแล้วเหรอ แล้วนี่ แฟนพี่เหรอสวยดีนะ
ขอทางหน่อย
ไหม พี่ว่าน้องทำเกินไปหน่อยไหม พี่ดูผู้ชายคนนี้รักน้องมากเลยนะ
จอดรถพี่การ จอดรถฉันบอกให้จอดรถไง
อย่าตาฝาก พี่คะ ผู้หญิงคนนั้น
ไหม น้องคิดดีแล้วเหรอที่จะทำแบบนี้
พี่ฟูเขารักหนูมาก ถ้าหนูไม่ทำแบบนี้ เขาคงไม่ยอมไปทำงานต่อที่ต่างประเทศ นี่เป็นงานที่เขาใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็ก หนูไม่อยากเป็นตัวถ่วงให้เขา หนูอยากให้เขามีอนาคตที่ดี
เจ้านายครับ ผมตัดสินใจแล้วครับ ผมจะไปทำงานต่างประเทศ เหมย คุณยังจำได้ไหม เมื่อ3 ปีที่แล้ว ผมเคยบอกคุณว่า ผมจะเปลี่ยนแหวนเพชรให้คุณ วันนี้ผมมาทำตามสัญญาแล้วนะ นี่เป็นแหวนเพชรที่ผมเตรียมให้คุณ เหมย คุณไม่มีเหตุผลอะไร ที่จะผลักไสไล่ส่งผมอีกแล้วนะ แต่งงานกับผมนะ
ค่ะ